สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพับสวยๆมานำเสนอนะครับแบรนด์ BOKER นะครับงาน โอ อี เอ็ม สินค้ามาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เปิดลื่นเปิดง่ายเช่นเคยนะครับระบบ flipper นะครับใช้นิ้วชี้สะกิดเบาๆพอพอเปิดปุ๊บก็ล็อกปั๊บนะครับ ระบบ liner lock นะครับผมนี่ตัวนี้จะเข้าไปล็อกใบมีดนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับผม ความยาวเล่มนี้ยาวรวม แปดจุดห้า นิ้วนะครับผม ใบมีด สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับพ่นสีเทากันสนิมนะครับผม ปั๊มตาแบรนด์บนใบมีดนะครับรุ่น เอฟ แปดสิบสาม นะครับ BOKER เอฟ แปดสิบสาม ความยาวใบมีด สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้วสันหนา สาม มิลนะครับ เป็นงานแบริ่งเจาะรูนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผม มาดูด้ามจับนะครับ ด้ามจับหัวและท้ายเป็นสแตนเลสนะครับผมพ่นสีเทากันสนิมนะครับแบบประกบสองฝั่งนะครับแกนกลางเป็นเหล็ก ด้ามจับตรงนี้เป็น เอ บี เอส แกะลายสวยงามอย่างดีเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับด้านหลังมีกิฟเหน็บ กางเกงสีเงินนะครับสันท้ายมีรูร้อยเชือกพร้อมน็อตยึดแกนกลางนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับสามตัว ความยาวด้ามจับ สี่จุดแปด นิ้วความยาวใบมีด สามจุดเจ็ด นิ้วยาวรวมทั้งเล่ม แปดจุดห้า นิ้วนะครับผม นี่เล่มใหญ่นะครับ มีน้ำหนักนะครับเล่มนี้หนักประมาณสามร้อยกรัมนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเนื่องจากเหล็กหนานะครับผม ราคาเบาๆนะครับสองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพับแบรนด์ BOKER นะครับงาน โอ อี เอ็ม สวยงามแน่นอนครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ แบ่งให้กำไรหลักสิบนะครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับผมคมกริบทุกเล่มนะครับผมรับประกัน เอาแผ่นใหม่ดีกว่าครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับสองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ยาว แปดจุดห้า นิ้วนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ทาง ไลน์ ทาง Facebook แมนมีดเดินป่าหรือว่า ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ทักมาได้เลยนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางผมมีของมาแค่ เจ็ดแปด เล่มนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะนำมีดสวยๆมาลงให้ชมทุกวันนะครับผมสวยๆนะครับ มีทุกแบบนะครับ มีดขวานเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลูกค้าใหม่ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมรับประกันของใหม่สวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม ไม่คมคืนเงินให้สิบเท่าเลยนะครับผม มีดพับใช้งานได้จริงนะครับ นี่เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับ ด้วยมือข้างเดียว พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ แพ็คให้อย่างดีนะครับ รอของถึงหน้าบ้านนะครับผมไม่ต้องจ่ายรอจ่ายเงินนะครับ ไม่ต้องจ่ายก่อนนะครับผม ลูกค้าใหม่ถ้าไม่เชื่อใจก็เก็บเงินปลายทางได้เลยครับ ลูกค้าเก่าถ้าใครโอนก็ลดให้ตลอดนะครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ